สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จัดมิลลี จัดมิลลี่มาคนแรกเลยพุ่นน่ะ เจ้าได้อันนั้นส้มตำครกหนึ่งเด้อหรือเจ้าสิเอาเกิบกิ่งหนึ่งจัดมิลลี <laughs> จ้า พี่มาลีสวัสดีจ้า น้องวีสองสี่ห้าหกสวัสดีจ้า พี่เครดิตสวัสดีจ้าสศิธรสวัสดีจ้า เอาบ่โอ้เพิ่นไล่อยู่ติอืมแอดสายไล่เออคันสิลงก่อนเนาะขนาดเพิ่นไล่เนาะโอเคเนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันไล่หน้าเอาส้มตำบ่จัดมิลลี่ <laughs> เอาส้มตำบ่เอาส้มตำครกหนึ่งแม่นบ่ได้เลยได้เลย โอเคเนาะท่านั้นเนาะลงให้เพิ่นไล่ซะก่อนเนาะท่าน่ะโอเคจ้า เอาไหมเอาไหมสักพักหนึ่งค่อยเอาไหมขอปลาเผาพี่สุภาบอก คิดถึงคิดถึงคือกันจ้า เดี๋ยวลงก่อนเนาะจ้าสิรอน้องหมอไล่ว่าซั่นนะพี่กิตติยาสวัสดีจ้า จ้าสิรอน้องหมอ เดี๋ยวให้ให้น้องสายเพิ่นอันนั้นนี่ซะก่อนเนาะให้เพิ่นไล่ซะก่อนเนาะโอเคจ้าพี่เครดิตขอบคุณจ้า